สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาแนะนำระบบ Bounty ในเกม Kolobok นะครับ ว่าระบบ Bounty มันคืออะไร มันทำอะไรได้บ้าง และเงื่อนไขมันมีอะไรบ้าง เป็นยังไงไปฟังพร้อมๆกันเลยครับ ก่อนที่เราจะไปเริ่มกันเนี่ย ก็อยากจะอธิบายเกี่ยวกับระบบ Bounty ให้ฟังก่อนนะครับ ระบบ Bounty คืออะไร ก็คือระบบที่สามารถให้เราเนี่ยเอาสัตว์เลี้ยง Kolobok ที่ตายแล้ว หรือว่าของรางวัลเนี่ยมาแลกเป็น K-Bucks เงินในเกมได้นั่นเองนะครับ ส่วนมันทำอะไรได้เนี่ยก็คือมันสามารถเอา Kolobok ที่ตายหรือว่ารางวัลมาแลกเป็น K-Bucks ได้อย่างที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ หลายคนอาจจะสงสัยว่า เอ้ย มันเอาสัตว์เลี้ยงที่ตายเนี่ยไปทำอะไรได้บ้างนอกจากการเผาหรือว่า burn ทิ้ง ก็คือเอามาแลกเป็น K-Bucks ในระบบ Bounty นี่เองนะครับ ก็จะได้ 1 ตัวต่อ 1 K-Bucks นะครับ ส่วนเงื่อนไขมีอะไรบ้างเนี่ย ต้องบอกก่อนเลยว่าระบบ Bounty เนี่ยมันไม่ได้อยู่ตลอดไปนะครับ ก็คือไม่สามารถแลกได้ตลอดเรื่อยๆนะครับ คือมันจะมีจำนวนจำกัดนะครับ มี limit supply อยู่ ที่เขาจะแจกเนี่ยเขาก็จะบอกรายละเอียดใน Discord นี้นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ด้านล่างนะครับ เขาก็จะประกาศทุกเดือนนะ ก็เงื่อนไขไม่มีอะไรบ้างครับ เขาจะให้นำของที่เขาเปิด Bounty เนี่ยให้เรามาแลกก็จะมีดังนี้เลยครับ มี Old School Kolobok จำนวน 20 ตัวนะครับ ก็จะได้ 1 ตัวต่อ 1,000 K-Bucks ก็ตามนี้เลย อันนี้ก็จะเป็น Deceased Kolobok หรือว่าสัตว์เลี้ยงที่ตายแล้ว ขึ้นกากบาทนี้ก็สามารถมาแลกได้ตัวละ 1 K-Bucks นะครับ เลื่อนลงมาเรื่อยๆ ก็จะมีในส่วนของอันอื่นๆอีกเช่นกันนะครับ Retired Parent ก็คือสัตว์เลี้ยงที่มีอายุมากกว่า 1 ปี แล้วก็ผสมพันธุ์มาแล้วมากกว่า 15 ครั้ง ส่วนต่อมาจะเป็น Any Common Price นะครับ หรือว่า Price ที่ระดับ Common ก็จะเอามาแลกตรงนี้ได้ ก็จะได้ชิ้นละ 5 K-Bucks ส่วนอื่นๆที่ไม่โชว์ขึ้นมาเนี่ย แสดงว่ามันมีคนแลกครบไปแล้ว หรือว่าถึง limit supply ของมันแล้วครับ มันก็จะไม่ขึ้นโชว์ อันนี้ก็จะโชว์เฉพาะอันที่ยังไม่ถูกแลกไปจนหมดนะครับ ก็ยังเหลือเนี่ย 2,300 4,000 1,500 ก็ยังสามารถแลกได้อยู่ มันก็จะขึ้นโชว์ตรงนี้เลย ส่วนไหนที่แลกไปแล้วก็จะไม่โชว์นะ อย่างเช่นอันตะเกียมันไม่ขึ้นโชว์ตัวของ Rare Price แล้วก็ Epic Price นะครับ เพราะว่าจำนวน supply มันน้อย แล้วก็ตอนนี้มีคนแลกหมดไปแล้วก็ทำใจแล้วครับ ส่วนเงื่อนไขอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าตัว Limit Supply เนี่ยมันจะรีทุกๆ 1 เดือนนะครับ ก็จะรีต้นเดือนวันที่ 1 นั่นเอง ก็ถ้าเกิดว่าตรงเนี้ย supply เขาแจกหมดแล้วก็ไม่ต้องเสียใจครับ ก็คือรอต้นเดือนใหม่วันที่ 1 เดี๋ยวทางเจ้าของเกมเนี่ยเขาจะประกาศใน Discord ตัวนี้ ก็สามารถเข้าไปรับประกาศกันได้ ต่อมาเดี๋ยวผมจะมาลองแลกให้ดูนะครับ คือระบบ Bounty เนี่ยเราสามารถแลกเป็น K-Bucks ได้ อย่างตัวที่ตายเนี่ย ผมก็จะกด Give แล้วมันก็จะส่ง transaction มาให้ เราก็กดยอมรับ ส่งเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะได้เงินจำนวน1 K-Bucks มาเข้าบัญชีเราตัวนี้ นอกจากนี้เรายังส่งของอื่นๆได้ แล้วก็ give ไป อย่างผมเนี่ยจะส่ง uncommon ไป ก็กด give ไปเลย ผมก็จะได้จำนวน 10 K-Bucks ตามที่เขาบอกนะครับ ระบบง่ายๆครับ ระบบ Bounty ที่สามารถเปลี่ยนจากของที่เราไม่ได้ใช้เนี่ย หรือของที่มีมูลค่าเนี่ยนำมาแลกเป็น K-Bucks ได้นะครับ ต่อมานะครับ K-Bucks เนี่ยสามารถทำอะไรบ้าง หลายคนอาจจะไม่รู้นะครับ ก็คือสามารถเอามาชุบชีวิตสัตว์เลี้ยงที่เราตายได้แล้วเนี่ย โดย 1 ตัวเนี่ยจะใช้ 1,000 K-Bucks ซึ่งก็เยอะพอสมควรนะครับ ผมว่ามันมองแล้วไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ แต่มีวิธีหนึ่งที่สามารถเปลี่ยน K-Bucks เนี่ยให้เป็นสิ่งที่มีค่าได้นะครับ ก็คือการเอา K-Bucks เนี่ยไปแลกเป็นเหรียญ WAX นั่นเอง ก็เป็นช่องทางการทำกำไรอีกวิธีหนึ่งครับ โดยให้เราไปที่เว็บนี้ครับ alcor.exchange นะครับ หรือว่า wax.alcor.exchange ตัวนี้ จากนั้นให้เราไปที่ Market ครับ ตัวนี้เลยเมนูนี้ อย่าลืมเปลี่ยนตัวนี้ให้เป็น WAX Mainnet นะครับผม ส่วนช่องนี้ Search Token เนี่ยให้เราใส่ไปเลยครับว่า KBucks แบบนี้ มันก็จะขึ้นเหรียญ K-Bucks กับ WAX มานะครับ เราก็กดคลิกเข้าไปเลย อันนี้ก็จะเป็นหน้าตากราฟของมันนะครับ ก็รอโหลดสักครู่หนึ่ง มันก็จะบอกเลยว่าเนี่ยกราฟตอนนี้เป็นไงบ้าง ราคาตอนนี้เป็นยังไง ค่อนข้างจะตกลงมาเยอะพอสมควรนะ เพราะว่าไม่ค่อยมีใครที่จะซื้อ K-Bucks ไปใช้กันเท่าไหร่นะครับ ก็มีแต่คนขาย มันก็เลยเป็นแบบนี้ครับ ก็คือเรทราคาของ K-Bucks ตก เพราะว่าไม่มีคนซื้อนะครับ เอามาขายกันอย่างเดียว ส่วนวิธีขายเนี่ยก็คือกดไปที่ Market Trade นะครับ แล้วก็เลือกตรงฝั่ง Sell K-Bucks นี้ ปรับให้เป็น 100% เลย ก็คือการขายทั้งหมด หรือว่าถ้าเราไม่อยากขายทั้งหมด เราก็สามารถใส่ที่จำนวนตรงนี้ได้ แล้วก็กดขายไปครับ ตรงนี้มี 33.8 นะครับ ดูซิว่าแลก 500 เนี่ยจะได้เท่าไหร่ ขึ้นมาเป็น 35.6 นะครับ ก็ขึ้นประมาณ 2 แว็กกว่าๆก็ถือว่าคุ้มอยู่นะ เพราะว่าผมไม่ได้เอา K-Bucks ไปใช้อะไรอยู่แล้ว ก็เอามาแลกเป็นแว็กแล้วไปเป็นทำเป็นของอย่างอื่นน่าจะคุ้มกว่า ก็จบไปแล้วนะครับกับการใช้ระบบ Bounty ในเกม Kolobok นะครับ ขอบคุณครับ